แต่เขาสิไปแต่ว่าเขาสิไปมื้อนี้หรือมื้ออื่นเดี๋ยวบ่รู้นำเขาล่ะ
อันยายจีก็ซื้อเนี่ยมาแล้วก็สิบอกสักถากับบ่ถา พอสู้ออกไปแม่ห้องน้ำแวดแวด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ญานิกา ศรีโยธาจากแว้งน้อยขอนแก่นนะคะ
เอามันเอามาจอดอยู่นี่บ่
ก็นั่นละ
บ่เอามาหา
บ่
นั่นละ
เจ้าของเด้
เคยมาจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
มาจอดไว้บ้านก็ยินนี่ล่ะแล้วก็บ่ออกมาจักเที่ย
ฝนตกแม่ป้าเลยดีใจ
เราบักบักมี่มันฮู้อยู่
และสดชื่น
แต่ว่าบักอันโจมันบ่ฮู้
แต่ว่ามันฝากมึงมีแล้วเนาะ
บักมี่ว่าไฟใส่คันหลังไปมองเดียวกันละว่าซั่น
ทั้งใดฝนตกแน่ค่ะ
แล้วก็บ่ออกมาจักเที่ย บัดรถแล่นออกไปแล้วแล้วพ่อวอออกมา
ข้อยบ่เคยขึ้นมาไล่กัน ในนี่จักเที่ยพี่น้องครั้งแรก สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ จากแวงน้อยขอนแก่นค่ะ
แล้วกันยากหลาย อัน ไปซื้อมาแล้วก็บ่เอามาให้ มันก็เสียวเข้าไป
โยแม่นดอกคนซ่านำคนเยินนำ
อัน มันก็เอาบักม่วงไป วันนี้ผู้
สวัสดีทักทายค่ะ
ผู้คอยไปหา เอาข้าวเขาคือบ่ยังจักถุง
ข้อยบ่เคยขึ้นมาจักเที่ยพี่น้อง ญานิกา
ข้าวผู้ผู้เขาย่าให้เบิดแล้วนะสามถุงนั่นน่ะ
ศรีโยธาเด้อค่ะ เป็นคนแวงน้อยขอนแก่นกับแม่ป้าสายจ่มค่ะ แม่ป้าโตแท้เสียงแท้
ที่ ข้าวเจ้าสามถุงโอ้ข้าวเหนียวสาม
ข้อยบ่เคยเข้ามาไลฟ์ในช่องนี้จักเที่ย คิดอยากมาก็มามื้อนี้ฝนตก แม่ป้าเป็นสดชื่น
ฝนตกอากาศดี
ฝนตกอากาศดีจ้า
บ่เมื่อยบ่ล้าแล้วหันโอ้สองสามมื้อมันกูเมื่อยหลายเมื่อยจนว่าบ่อยากนั่น
นั่งเว้ากัน นั่งเว้ากัน เรื่องทั่วไป
ฮอดแตะเข่าก็บ่อยาก ถือฝนเราซื้น
ข้าวก็บ่อยากพะนะแม่ป้าว่า ถูกฝนแล้วซื่น ซื่นหมอกกอก
บอกเขาสิไถนาให้มันทันได้ไปเด้อ
รถไป
รถเขาบักเหลง
อ๋อ
เบิ่งน้าที่ไปไทยของไผของเจ้าของที่ซื้อลงทง
สวัสดีทักทายค่ะ
นี่คือบักบิวไปไถแล้วเมื่อวาน
ข้อยก็ขึ้นมื้อวันอันนี้
ไปก็
คือกัน
บักบิวมันลงไปไถแล้วเด้อล่ะ
มื้อฝนตกคือกันพี่น้องอากาศดี
หน้าทงพุ่นเด้หน้า
จังหวะ
ผู้ชิงท้องมาแล้วแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ บ่เคยมาจักเที่ยพี่น้องบ่เคยมาช่องนี้จักเที่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ ช่อง ช่องนี้บ่เคยเข้าจักเที่ยค่ะพี่น้อง ครั้งแรก สวัสดีค่ะ นี่แม่ป้าสายจ่มค่ะ ญานิกา ศรีโยธาคนแว้งหน่อยขอนแก่นค่ะ อามีนะแจ๊แว สวัสดีค่ะ คุณอามีนะ แจ๊แว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณศิริรัตน์ คุณศิริรัตน์ตุงบ่ค่ะ
น้ำ
ตุงหรือตังค่ะ
น้ำ นามสกุลคือภาคใต้แท้
ศิริรัตน์ <laughs> อันภาคใต้ได้เนี่ยแม่นบ่ซื้อแบบเนี่ยจ้านามสกุลคือภาคใต้แถวจ้า <laughs> ว่าแจ๊แว ศิริรัตน์สวัสดีค่ะคุณพี่ พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่อยานิกาเด้อศิริรัตน์ ชื่อยานิกาค่ะ จากช่องญานิกา ศรีโยธากับแม่ป้าสายจ่มค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าพอลล่าพอลล่า <laughs> มีแต่เฮ็ดคลิปถิ่มมันไว้ซื่อๆบ่เคยเข้ามาไลฟ์สดนะค่ะบ่เคยเข้ามา อยู่บ้านเดียวกันกับแม่ส้นสำลีเด้กับแม่เหนือเพชรจิตจ้ะอยู่ขอนแก่นค่ะ อยู่แวงน้อยขอนแก่น พี่ชื่อยานิกาแม่ป้าแม่ป้าค้ำปิวค่ะแม่ป้าสายจ่มค่ะ ชีวิตบ้านๆกับแม่ป้าสายจ่ม <laughs> สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ อันอันถ่ายทอดแบบว่าอันอีสานคนอีสานบ้านเฮาจั่งซี้นะค่ะ อืม ลงไปจั่งซี้นะ คนอีสานชีวิตบ้านๆคนอีสานบ้านเฮายามไป บุญไปงาน <laughs> ทั้งกินทั้งแฮว
มันหนาว บ้านเดียวจักหน่อยก็
<laughs> คนอีสาน
จักหน่อยเขาสิมาหาบว่าซั่น
ฝนบ้านอยู่บ้านฝนตกไหมค่ะเมื่อคืนเนี่ย สวัสดีทักทายสวัสดีทักทายเด้อค่ะ
สิบเอ็ดโมงเขาสิมาหา
ไป
ศิริรัตน์เป็นศิริรัตน์บ่ค่ะ
บัก
มาหามึง
ศิริรัตน์ตังกับอานีนะแจ๊ะแวทักทายกันได้เด้อค่ะบ่มีหยังอันนี้ดอกมีแต่มาเว้ามาพูดมาคุยกัน ช่องฟ้าอัญญานิกาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ตะเลิดไป
ช่องช่อง
บ้านไปสื่อสารแล้ว
ช่องฟ้าญานิกา
อืม
ไปให้บักตะลิดไปส่ง
ส่วนมากสิไปอยู่แต่ช่องฟ้านะคะ
ไปจ้างเขาคือเก่าเนาะ
อันนี้มือถือยายหนูค่ะ จริงหนูชื่อมีนา มีนาติ มีนาใดลูก คือชื่อหลานนั่นนั่นอันหลานนั่นแม่แท้หึแม่แม่ก็มีหลานชื่อมีนา มีนาอยู่ไสอยู่อยู่จังหวัดใดล่ะ สวัสดีทักทายค่ะ ช่องญานิกา ศรีโยธาจากแวงน้อยขอนแก่น ศิริรัตน์หนู อยู่จังหวัดไหน ชื่อมีนาคือเดือนนั่นเออคือแม่ เอ้ยคือหลานสาวแม่เลย มีนานี่เกิดเดือนมีนาใช่ไหม เอาโทรศัพท์ยายมาเล่นติ ฮะ <laughs> ยายเล่นเป็นบ่ ฮะ มีนา เว้ย
มีนาศรีโยธาติ
มีแต่วัยรุ่นฟันน้ำนมนี่แหน่เขามาหายายก็ได้ สวัสดีทั้งหนูชื่อมีนาอยู่
มีนาศรีโยธาติ
มีนาอยู่เก้าขวบ
โอ้
<laughs> ซ้ำกันกับปิ่มปิ่ม <laughs> สวัสดีค่ะ มีแต่วัยรุ่นฟันน้ำนมด้วยสันแม่ เอฟ ซี แม่แม่หึ ไปเอาโทรศัพท์ยายมาเล่นเตี่ย
ช่องใดก็สิมีแต่
หืม
เอฟ ซี แขวบ่มีแขวน้ำนมล้นเสีย
<laughs> ใช่แล้วค่ะว่าสันว่า หนูอยู่ไหน หืม หนูอยู่จังหวัดอะไร หนูไม่รู้ว่าสันว่า หนูไม่รู้แบบไหน
เก้าขวบคือสิบ่รู้จักจังหวัดเจ้าของอยู่
หนูไม่รู้อยู่บ้านอยู่จังหวัดไหนเหรอบ้านเกิดตัวเองอ่ะ สวัสดีทักทายทุกคนเด้อค่ะ
จะได้ยังพ่อใหญ่แสง จะได้ยัง
ญานิกา ศรีโยธาจากแว้งหน่อยขอนแก่นจ้า
บอกวางใด ลูกเข้ามาทางไหน
พักเข้ามา
บอกวางไหน
บอกขึ้นบ้านไหม
หนูอยู่จังหวัดอะไร
มือใด
ฮะ
อยู่วันที่หนึ่ง
หนูชื่อมีนาหนูอยู่จังหวัดอะไรหนูไม่รู้จังหวัดเห
ที่กะตีจอกทีละไปอ่ะพอไปบ่
เออไปยี่
รอ
ฮอดดอกอืม
จอกละ <laughs> เนี่ยจอก
ยังมื้อเช้ายังมื้อ
หนูเกิดเดือน
จอก
แลง
มีนาคมค่ะ
อืมสาว
พอสิบอกมันดอก
เจ็ดโมงสองโมงนี่
เออ
ยังก่อเหตุยังก่อเสียวเมียไหมสิ
แล้วขึ้นบ้านไหม
อืมบ้าที่
ดี อาจ้าจ้า
ขึ้นบ้านไหม
วันที่หนึ่ง
จ้า
บอกพี่น้องเขาในร้านเนี่ยเนี่ยสายเนี่ยแม่นหมดละ
เออเออ อืม
อืม คุณพี่น้องเขา
มองใด
อืม
มองพุ่นติ
บ้านเขายี่มิดผู้ละ
บ้านแม่
อ๋อจ้าจ้าวันที่สี่
บ้านแม่เนี่ย
วันที่หนึ่ง
สี่มันวันที่สี่
วันที่หนึ่ง
อาจ้าจ้า
วันที่หนึ่งเด้อ
จ้าจ้า
เออ
เออไปเด้อ
โมงสอง
จ้า
ไปนี่
โมงนี่แหละวะตี
จ้า
นี่ละประมาณนี้ละ
อืม
เจี๊ยบปิวไปได้วะสงสัยไป
ไปบ่ได้ดอก
เจี๊ย
มอเตอร์ไซค์ก็ซ้อนบ่ได้
เอานี่ละโอ้
ให้จอกละไปอ่ะ
บ้านดอนมูลจังหวัดพะเยาว่าสันว่านะ
อ๋อ
แม่อยู่ขอนแก่นแวงน้อยนะ อายุเก้าขวบ
บอกแต่ตุข่อยแต่
บอกหมด
เต
เครือญาติเท่าสายนี่บอกหมดไม่ใช่เหลือง
อีพันนอนอยู่คือว่าบอกมันสนะกันที่บอกหมด
บอกแล้ว
ให้ก่อน
เตบอกแล้วเต
บอกหมด
สวัสดีทักทายค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
เป็นเฮานี่บอกหมด อืม เริ่มตั้งแต่อีจอมอีโอ้อีหล่อนอี
จากแวงน้อยขอนแก่น
คนนี้ดี <laughs> แม่นหมดเลย
เออ
ยายหนู
สายนี่
สิบอกมันดอกสิบอกมันไปดอก
ไปไหนฝนตกไหมเมื่อคืนเนี้ยอะ
เออ
คอยไปยากคอยไปบ่ได้ดอกมอเตอร์ไซค์ข้อยก็ซ้อนก็บ่ได้
หนูชื่อมีนา ยายหนูไปไหน ฝนตกไหมอยู่พะเยาเมื่อคืนเนี้ย
เอา
หื
อายุพระเจ้าคน
ฝนตกไหม
พระยาดีไปยัง
มีแต่หนูมีนามาทักทาย
นะ
ไถหน้าไป
หนูมีนามา
บ่
แล้วรถผู้ใดไถฟัน
ทักทาย
รถเขาบักเลิง
ฮะเอ้า
ว่ารถเขาบักเลิงมัน
เขาบักเดือนเขาก็สิ
อา
เขาเฮ็
ยาก
มีนะแจ๊
ดบุญแล้วแล้วเขา
งานเขา
แวอยู่
สิไป
สิเฮ็ดบุญมื้อใด
อามีนะแจ๊แวนี่เป็นคนภาคใต้นั้นเนี่ยอยู่
คือว่าบอกเขาโลด
โอ้ยลูกบ่ได้บอกมันจักเที่ยเด้อล่ะ
ไหนไปหรือยังไม่รู้
หืม
ที่ บักเรื่องไทยดิ
เขาเสียวบุญเขาเต่าส่งมื้อใด
ไก่อยู่ลูกพะเยา
จักบ่รู้
มืออื่น
บ้าน
ฮะ
พะเยาบ้านแม่
มืออื่น
คนพะเยาก็มาได้เมียอยู่บ้านแม่เด้คนพะเยา
เขาก็ว่าแล้วแล้วบุญแล้วเขาสิไปถ่ายให้เขา
อืม
ผู้ใดอยู่พะเยา
ยายดีไป
บักเรื่องเขา
ทุกวันนี้มันไม่ไกลแล้วมันมีรถ
เขาก็เป็นเครือญาติของพระเยซูเนาะ
เออ มันมีรถมันสะดวกสบาย
มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นสิเก็บดู
อืม
บ่ล่ะ
สวัสดีทักทายค่
เออมื้อนี้เก็บดู
มื้ออื่นเพิ่
ะ
มื้ออื่น
นก็แล้วดอก
เออมื้ออื่นห่มห่มแล้วก็คือเอาดูเขาธาตุมื้อนั่นล่ะมื้ออื่นนั่นน่ะ
ฝนไม่ตกเหรอลูก หืม ฝนไม่ตกเหรออยู่พะเยาอ่ะฮะ
อืม
ตกคือเมื่อคืนเนี่ยเป็นตาตกตกจังเม็ดละโอ้ยบ่เป็นตาให้ตก
บ้านแม่ฝนตกนะอยู่ขอนแก่นฝนตกอย่าง
โอ้
ดีเลยอากาศดีดี
เพื่อล่มก็ตกดีก็พอแล้วจงมาขึ้นเนี่ยใกล้แน่อยู่เนาะตกลิ้น
ฝนไม่ได้ตกค่ะ <laughs> หนูเปิดเทอมวันไหน
จังซั่นล่ะเตี้ย
เออเออ
ฮะ หนูเปิดเทอมวันไหน
วันที่หนึ่งนะ
เท่าหลานยายเลย เก้าขวบปสามใช่ไหมปสามจะขึ้นปสี่ใช่ไหม <laughs> เอาโทรศัพท์ย้ายมาเล่น สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีทุกคนทักทายกันได้เด้อค่ะ จากแว้งหน่อยขอนแก่นค่ะ ก็แม่ป้าสายจมมานะทีละจมให้ตะข่อยน่ะนะ อืม
ว่าไปลากกับปอบกับแม่เตี๋ยเอาเสียไปน้ำไปต้มเนื้อกับแม่
อยู่บ้านเดียวกันกับมัน
วัด
แม่เนื้อเพ้นสี
เอาเสียไปน้ำไปดิน
อากาศดีเมื่อนี้จ้าอากาศดีดี
แล้วพากันไปไกลเด้อ กันเห็นคนตั้งหน้าแล้วพากันเล่นเข้าบ้านโลด
<laughs> ลูกหลาน ลูกหลานแตกสวดสวด อ๋อ หนูเกิดอยู่ชลบุรีว่าสันว่าน่ะเหรอ แต่ยายเป็นคนพะเยาติลูก หนูเกิดอยู่ชลบุรี วันที่สิบสองค่ะว่าสัน สิบสองมีนาเหรอ หืม <laughs> สิบสองมีนา <laughs>
ดังอันว่าถึงยุคานี่แหละ มันจังได้คอยหัวป้องเข้าไป
หลานยายเขาไม่อยู่ไปใช้แล้วล่ะปิอันปิมปิมอ่ะแม่ป้า
ดีใจนะเฮียน เขาไปพาพอเขาไปต้อใบครับพี่
ปิมปิมไม่อยู่แล้ว ปิมปิมพาพ่อไปต่อใบขับขี่ ปกติปิมปิมจะมาอยู่กับยายอ้วน เขาชื่อปิมปิม หนูจะขึ้นปสามค่ะว่ามันซ้ำกันกับปิมปิมมันเด้อ ถ้า
ซ้ำกันนั่นละ
เท่ากันกับปิมปิมหลานยายเลย ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ไปลูกไป ทำกันบ้านเสร็จหรือยัง หืม <laughs> ทำกันบ้านเสร็จหรือยัง ปิมปิมไม่อยู่ ถ้าปิมปิมอยู่จะให้ปิมปิมมารู้จักอยู่ กับมีนาอยู่ เขาชื่อปิมปิม แต่ก่อนเขาก็มาอยู่กับยายอ้วน เนี่ยยายอ้วนนะ <laughs> หลานๆเขาเรียกยายอ้วน สวัสดีทักทายเด้อค่ะ ผู้ใดก็ได้
วัดก็เรียกสลนเมื่อคืนนี่ใครแน่นอนดีนอนมีแฮง
เขามาไล่ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกในช่องนี้ ทักทายกันเบิ่งซื่อๆดอกค่ะว่าสิเป็นแบบใด เอ๊ะบ่มีผู้มาอ่านทักทายเลย เอาปั้นว่ามันปั้นไปแล้ว ปั้นก็บ่แม่นสิขึ้นปสองเด้อ เฮ้อปใด เมื่อคืนนี่ฝนตกจ้าฝนตกดีดีอากาศดี เมื่อวานนี่แม่ป้าแม่ป้าว่าเป็นตาอยู่สองสามมื้อที่แล้ว ทั้งใดฝนตกแน่
ร้อนแล้วมันก็เมื่อย
ทั้ง ทั้งใดฝนตกแน่จ้า แรงหน่อยขอนแก่น
ตกอัน เห็นมัน
ยานิกาศรีโยธาก็แม่ป้าสายจมค่ะ
ตกยามคืน หกโมงกว่าโอ้ไปเอาสายยางใส่โอ่งก็นั่นบ่นั่นพอเอาสุกใส่ <laughs> เล่าซ้ำ
ผ่านมาผ่านไปซื่อๆบิตาหนูมีนามาทักทายยาย มีนาอยู่เก้าขวบมาทักทายยาย สวัสดีดีๆนะคะทุกคน สวัสดีทักทายค่ะเดี๋ยวไม่มีคนทักทายจะลงแล้วนะ จะลงห้านแล้วนะจะไปนอนฟังหมอลำเมื่อแรงนี้ เมื่อแรงมีหมอลำ เมื่อแรงมีหมอลำ เอา หมอลำอย่างก็สันเรา สงสัยสิมาเบิ้งลาดเล้ามั้งงั้งพวกเขามาเบิ้งก็ได้ บ่ทันได้หูเอาสิบห้านาทีแล้วก็ลงแล้วนะ ถ้าไม่มีคนทักทายอ่ะ บ่มีคนทักทายก็สิลงแล้วเด้ มันสิเป็นเข้ากันบ่ว่ากินข้าวกับส้มปลาหม่ำไข่ปลาแล้วมันพริกมันบ่เผ็ด <laughs> มันสิเป็นแนวใด ไปแล้วนะคะบ๊ายบายว่าซั่นว่า เอาสักสิบห้านาทีแล้วก็จะลงแล้วมามามาไลฟ์ลองดูเฉยๆครั้งแรกที่เข้ามาไลฟ์ในช่องนี้ จากแว้งหน่อยขอนแก่นค่ะยานิกาศรีโยธากับแม่ป้าสายจ่ม ทักทายกันสุคนเด้อที่ผ่านมาผ่านไป <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ่เคยมาจักเทื่อเข้ามาครั้งแรกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายช่องญานิกาศรีโยธาค่ะบ๊ายบาย ใช่ละมองได้ละเขาเซา เขาหยุดตรงไหนล่ะทีเนี้ยหยุดไม่เป็นแล้วทีเนี้ย หยุดตรงนี้ที่เธอ